อันนี้คือ ปาลิดาทอดไข่ดาวนะคะ กินเองไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายวิดีโอหรอกค่ะนะคะ ก็ตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันหมูเข้าไปเพราะว่าเราจะกินน้ำมันหมูนะคะ ทีนี้พอใส่ลงไปแล้วเนี่ย แน่นอนตรงกลางมันก็จะเริ่มจะไหม้เร็วใช่ไหมแล้วก็เอียงซ้ายเอียงขวาเข้าไป เอียง ให้มันไม่ถึงกับไข่แดงไหลอะค่ะ เอียงเอียง ไปให้มันไปเจียวขอบขอบก่อนเจียวเจียวขอบขอบก่อนเดี๋ยวด้านหน้ามันก็จะเริ่มสุกเองนะคะ อืมพอขอบขอบมันเริ่มเหลืองสุกทั่วๆกันแล้ว เราก็จะมาแซะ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 ดูเออแซะแซะดูพอพอมันร่อนทั้งหมดแล้ว เราก็จะ กลับเอาหน้ามันลงนิดนึงนะคะแต่ต้องต้องใช้สองมือเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวขอวางโทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราก็ กลับ ไข่แล้วโดยใช้ <laughs> ทัพพีสองอันหรือตะหลิวก็ได้นะคะกลับนะฮะอันนี้มัวแต่ถ่ายวิดีโอก็อาจจะดูเกรียมไปนิดนึงนะคะอ่ะเราก็ดาดให้ข้างหน้ามัน สุกนิดนึงแค่นั้นนะคะ ข้างในก็เป็นยางมะตูมอยู่ขอบคุณค่ะ